สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม No Man's Sky นะครับ โดยที่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสอง ครับ ก็หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยได้ทำการสาธิตวิธีการหายานนะครับ จากการหาพิกัดผ่านเว็บ เอ่อ No Man's Sky Coordinate Exchange นะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนแหล่งค้นหาในเรื่องของยานนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กันที่เว็บ Reddit นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเอ่อผมเข้ามาหน้านี้จะเป็นหน้าของตัว No Man's Sky นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิดไปที่หน้าแรกนะครับ โอเคหน้าแรกนะครับมาประมาณนี้ก็ต้องอธิบายก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเว็บนี้นะครับเว็บนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเว็บบอร์ดครับแต่ว่ามันอาจจะใช้งานยากสักนิดนึงถ้าเปรียบเทียบกับพวกเว็บบอร์ดดังๆในบ้านเรานะครับก็ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นเว็บบอร์ดครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าในเว็บนี้นะครับมันจะถูกแบ่งออกเป็น หัวข้อ topic ต่างๆนะครับแล้วก็มันสามารถแบ่งตามแท็กแบ่งตามห้องแบ่งตามประเภทได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับในกรณีที่คนที่ไม่เคยเล่นนะครับก็แนะนำว่าให้เราทำการ search ครับ search ด้านบนนะครับตรงนี้ให้เรา search เอ่อเป็นตัวย่อไปก็ได้ครับโดยที่ No Man's Sky ครับ เอส เอ็ม เอส ครับเราก็ เดี๋ยวเราสักพักนึงเนี่ยมันจะขึ้นตัวเลือกแนะนำมานะครับก็จะมีในส่วนของแท็ก No Man's Sky แบบปกติเลยแล้วก็ No Man's Sky Coordinate Exchange ครับแล้วก็พวก No Man's Sky Galactic Hub นู่นนั่นนี่อะไรประมาณเนี้ยเป็น topic หรือหัวข้อหรือประเภทที่เขาแบ่งไว้นะครับเกี่ยวกับเกม No Man's Sky ครับวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Coordinate Exchange นะครับโอเคกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะโผล่มาที่หน้านี้ครับแต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเอ่อมันค่อนข้างจะใช้ยากสักนิดนึงเมื่อเปรียบเทียบกับเอ่อในเว็บเอ่อก่อนหน้านี้ใน อี พี ที่แล้วที่ผมได้แนะนำไปนะครับแต่ว่าข้อดีนะครับของเว็บนี้คือมันจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะสดใหม่มากๆครับโดยที่เนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลล่าสุดนะครับอย่างอันนี้เนี่ยโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับแต่ข้อเสียคือเอ่อเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างจะปนกันเยอะมากครับก็คืออย่างอันนี้เนี่ยลองดูคร่าวๆครับอย่างหัวข้อนี้ topic นี้มันจะเป็นส่วนของ base หรือฐานนะครับอย่างอันนี้จะเป็นในส่วนของยานอันนี้ก็ยานครับแต่สังเกตนะครับว่าเอ่ออย่างสองอันเนี้ยแม้ว่ามันจะเป็นยานก็จริงครับแต่ว่ามันอยู่กันคนละกาแล็กซี่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเท่ากับว่าข้อมูลมันปนปนรวมๆกันมาครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยใช้สำหรับเว็บนี้เนี่ยอาจจะงงๆสักนิดนึงวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ สอนวิธีการหาในส่วนของยานที่เราอยากได้นะครับ ก็เบื้องต้นเลย พอดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเเวลาหายานนะครับเอางี้ละกันง่ายๆ เมื่อเราเปิดมาเรื่อยๆครับ เราจะเห็น tag ครับ หรือตัวแบน banner นะครับ หรือป้ายประมาณนี้ ซึ่งป้ายตรงนี้นะครับ มันคือการแบ่งในส่วนของหัวข้อหรือหมวดหมู่ต่างๆนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยมันก็คือ base ทับ Euclid ทับ Creative ทับ สามจุดแปดแปด ก็อันแรกนะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องครับ อันที่สองจะเป็นในส่วนของระบบ Galaxy ครับ แล้วก็อันที่สามตรงนี้เนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาคือจะเป็นในส่วนของโหมดครับ อย่างตรงนี้เขาเล่นในโหมดของ Creative นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตัวเลข สามจุดแปดแปด เนี่ยมันคือตัวเลขอัปเดต patch นะครับที่เขาหาเจอ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็คือ สามจุดแปดแปด นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของยานเป้าหมายของเราในคอนเทนต์นะครับ ว่าเราอยากจะทำการหายานครับ โดยที่ยานนี้นะครับเขาเขียนว่ามันอยู่ในโหมด Starship ครับ ทับเอ่อ Isenheim ครับ Isenheim เนี่ยก็คือ Galaxy นะครับ Galaxy ระบบ Isenheim ครับ แล้วก็สุดท้าย สามจุดแปดแปด ครับ คืออัปเดตล่าสุดนะครับ โอเค มาดูอันล่างบ้างครับ อันล่างก็จะเป็น Galaxy ที่เป็นอันอื่นนะครับ เราก็เป้าหมายของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการหาในส่วนของยานที่เป็น Galaxy Euclid ครับ ทีเนี้ยเอ่อก่อนหน้าเนี่ย เวลาที่เรากดแท็กไปนะครับ มันจะ โยงให้เราเนี่ยไปที่ห้องประเภทนั้นๆ แต่ว่าเบื้องต้นผมลองกดดู เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ โอเค ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขามีปรับปรุงระบบหรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วเวลาเรากดแท็กเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีโพสต์ที่เกี่ยวกับระบบหมวดหมู่นั้นๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวดูนี้ไปก่อน แต่ว่ายังไงเบื้องต้นเนี่ยปกติแล้วเวลาที่เรากดแท็บตรงนี้เนี่ย มันจะเข้ามาที่หมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับ งั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขอหายานสักพักหนึ่งอ๋อโอเค ต้องบอกก่อนนะครับว่ายานที่มันจะโชว์อยู่นี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเเขาจะบอกรายละเอียดอยู่ที่ตรงหัวข้อนะครับ ซึ่งอย่างสมมติว่าถ้าเขาไม่บอกรายละเอียดอะไรเลยเนี่ย เรากดเข้าไปดูครับ เราจะพบว่ายานลำนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นยานที่ ตกหรือพังนะครับ แต่เราจะสามารถหาเจอได้ปกตินะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้บอกจุดตก ไม่ได้บอกพิกัดของดวงดาว หรือพิกัด ในดาวเคราะห์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้หมายถึงว่าเราสามารถหายานพวกนี้เจอใน Space Station ครับ เราก็เราต้องทำการรอนะครับ ในแต่ละรูมในแต่ละเว็บที่ยานจะเข้ามาเนี่ยก็จะมีสุ่มเกิดในส่วนของยานลำที่เราต้องการนะครับ โอเค ทีนี้ปัญหาคือแล้วถ้าเราอยากได้ยานฟรีล่ะ ยานที่มันตกล่ะ ยานที่เราไปเคลมมาฟรีๆแล้วมีการซ่อมนะครับ ก็ให้เราเข้าไป search ครับตรงนี้ วิธีการ search นะครับ ให้เรา search คำว่า crash ครับ C R A H E D โอเค ก็ crash ง่ายๆเลยครับ นี่คือคำว่าตกครับ ก็คือ search เฉพาะหาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปครับ พอดีผมสะกดผิดครับ C R A H S E D โอเค ตกตัว A ไปตรงนะ C R A H S E D โอเคครับ ตามนี้ แล้วก็มันก็จะทำการ search ในส่วนของยานที่มีการตกนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอย่างอันแรกไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมหาเจอไปหรือยัง ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับมันจะเป็นในส่วนของ tag นะครับ Starship Euclid สามจุดแปดสองเอ่อ Starship Euclid สามจุดแปดเจ็ด อะไรประมาณนี้เอ่อตรงนี้เนี่ยเอ่อก็คือเราสามารถรู้ได้นะครับว่า เอ่อยานลำนี้อยู่ที่ patch ไหนหาเจอที่เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านบนนะครับเราจะเห็นว่าโพสต์นี้ ตั้งขึ้นหรือถูกเจอเมื่อไหร่นะครับก็อย่างอันนี้เนี่ยสองเดือนที่แล้ว อันนี้สิบสี่วันที่แล้วครับอันนี้ยี่สิบวันที่แล้ว ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอหาดูก่อนว่าผมอยากจะได้เอาสักหนึ่งลำแล้วกันเอ่ออันนี้หนึ่งร้อยสิบสองล้าน อันนี้น่าสนใจนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเจอไหมเจ็ดวันที่แล้วโอเคผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่ามันมีหรือเปล่าหรือว่าอันนี้ดีเจ็ดเอ่อแปดวันที่แล้วครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอเคเอาเอานี้แล้วกันอันนี้หนึ่งร้อยสิบสองล้านครับก็ข้อดีครับอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเปิดไปที่เอ่อยานที่ผมต้องการนะครับ ข้อดีนะครับของเว็บ Reddit อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถอ่านคอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์คนที่ไปหาเนี่ยว่ามันมีไหมเหมือนมันไม่เจอเหมือนอะไรยังไงประมาณนี้ครับ ซึ่งจะเป็นตัวหนึ่งอ่ะที่สามารถยืนยันได้ครับว่ายานลำนี้มันมีตัวตนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเอ่อคนที่มาโพสต์เนี่ยมันเจอจริงแต่ว่าคนที่ไปหาเนี่ยไม่เจอหรือประมาณนี้นะครับเออผมเพิ่งสังเกตเห็นอันนี้เป็น A class ไม่เอา A class ดีกว่าครับงั้นเดี๋ยวผมขอหายานสักครู่แล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอเลือกหาเลือกยานดูก่อนนะครับ โอเคครับผมก็เจอยานลำนี้แล้วครับเอ่อพอเราอ่านในส่วนของหัวข้อกระทู้นะครับเขาบอกว่าเอ่อยานลำนี้เนี่ยคือเขาเจอยานตกครับที่เป็น S class นะครับก็จะเป็นสีส้มน้ำเงินครับเป็นยานประเภทนี้ครับ Hauler นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ในส่วนของระบบ System ครับเอ่อ No Shim นะครับ อยู่ในดวงดาวที่มีชื่อว่าอิปเป้ครับสิบหกนะครับตามนี้เลยแล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เจอแค่จุดเดียวด้วยเขาเจอถึงถึงสองจุดนะครับโดยที่เขามีพิกัดมาให้ครับพิกัดแรกคือตัวนี้แล้วก็พิกัดจุดที่สองครับคือตัวนี้สามารถไปหาได้นะครับเราก็ได้ตามนี้เลยตรงนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกอย่างหนึ่งรายละเอียดพวกนี้นะครับมันจะถูก โพสต์อยู่ในหัวข้อนะครับ topic ตรงนี้ซึ่งสิ่งที่เราต้องรู้เหมือนเดิมนะครับก็คือเราต้องรู้ว่าในกรณีที่เป็นยานตกนะครับเราต้องรู้ว่ายานลำนี้เนี่ยอยู่ในระบบดวงดาวไหนอยู่ในดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าอะไรแล้วก็สุดท้ายครับอยู่ในพิกัดอะไรนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยเเราดูในส่วนของ tag เนี่ยเป็นยาน Starship Galaxy Euclid ครับแล้วก็เจอในอัปเดตนะครับ สามจุดแปดเจ็ด นะครับโอเคแล้วก็เนื่องจากตรงนี้ผมปกติแล้วเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่ง ยานประเภทนี้นะครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลในเว็บเดิมอย่างใน อี พี ที่แล้วเนี่ยที่เป็น No Man's เอ่อ No Man's Sky Coordinate Exchange เนี่ย ปรากฏว่ายานประเภทเนี่ยส่วนใหญ่จะหาไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาดูว่ายานประเภทนี้แบบนี้เอ่อณวันนี้เนี่ยเพิ่งผ่านไปประมาณ แปด วันเนี่ยมันยังอยู่ไหมมันยังเจอหรือเปล่านะครับโอเคแล้วก็คอมเมนต์นะครับเท่าที่ผมอ่านคร่าวๆนะครับบางคนเนี่ยไม่เจอบางคนเจอพอไปถึงปุ๊บยานเนี่ยถูกขับหนีอะไรอย่างนี้ ซึ่งเอ่อก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกเขาว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อแนะนำว่าให้ปิดในส่วนของ multiplayer ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วจังหวะที่เราไปเนี่ยมันมีผู้เล่นคนอื่นเอายานไปก่อนหน้านี้ เราก็จะเห็นว่ายานลำนี้ถูกขับออกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ายานลำนี้เนี่ยมันมีจริงๆไหม แล้วก็อ้อก่อนอื่นนะครับผมลืมไป ถ้าสมมติว่ามันไม่มีรายละเอียดตรงนี้บอกนะครับ บางทีแล้วให้เราลองเปิดรูปดูนะครับ บางทีเนี่ยเอ่อมันจะมีรายละเอียดอยู่ในรูปนะครับ แล้วก็ใน Reddit นะครับ รูปตรงนี้เนี่ยบางทีแล้วมันจะเปลี่ยนได้นะครับ มันจะมีหลายรูปซ้อนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อโอเค กลับมาที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับมันจะมีหลายรูปซ้อนกันอยู่นะครับ สมมุติว่าด้านบนเนี่ยมันจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็ให้เราดูครับว่าอย่างตรงนี้เนี่ยพิกัดนะครับอยู่ที่ตรงนี้นี่คือพิกัดนะครับลบ ยี่สิบห้าจุดห้าสาม แล้วก็ลบ หนึ่งห้าห้าจุดเจ็ดหก ครับ แล้วก็ในส่วนของดาวต่างๆนะครับ เราสามารถเปิดดูรูปได้ก็คือเขาก็จะบอกรายละเอียดค่อนข้างจะครบหมดแล้วแหละ ซึ่งเราสามารถไปตามหาได้ครับ อย่างดาวดวงนี้ก็ชื่อตามนี้เลย ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการหาครับ วิธีการใช้งานในส่วนของเว็บ Reddit นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อนอกจากยานก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถหาอย่างอื่นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของปืน multi-tool หรือแม้กระทั่งเอ่อพวกฐานต่างๆที่เขาสร้างฮับไว้หรือจริงๆอ่ะไม่แน่ใจว่าอย่างคนไทยของเราเหมือนเห็นผ่านๆว่าจะมีการนัดแนะสร้างฮับสร้างดาวแนะให้คนไทยเนี่ยไปรวมกลุ่มกันที่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งระบบดวงหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ ตรงนี้สามารถเข้าไปดูในกลุ่ม No Man's Sky Thailand ได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตกลงนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นลำนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจดข้อมูลแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกม ซึ่งผมจะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเล่นต่อจากใน อี พี ที่แล้วเลยก็คือเป็นตัวเซฟใหม่นะครับ เป็นเซฟที่เอาไว้ทำคู่มือสำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้ยานเป็นยานปลาหมึกสีแดงมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปตามหายานประเภทนี้ที่เป็นสีส้มไม่แน่ใจว่าจะเจอไหมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปพบกันในตัวเกมนะครับ เอาละครับ ก็กลับมาเจอกันในตัวเกมนะครับ เรียบร้อยก็ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าประตู portal เหมือนเดิมครับ แล้วก็ฐานเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนไปเล็กน้อยครับ ตอนนี้มีการสร้างในส่วนของตัว pad ในการจอดยานนะครับ เพิ่มนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวกช่องเก็บของตู้เก็บของ แล้วก็ตัว terminal ในการขายของซื้อของนะครับโอเค ก็ตอนนี้นะครับในส่วนของยานสีส้มของผมนะครับอ๋อต้องบอกว่ายานปลาหมึกของผมนะครับ ก็ทำการซ่อมเกือบจะหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ในส่วนของธาตุ Activate Copper ครับ ที่เดี๋ยวที่ต้องไปหาต่อไปนะครับ โอเค ตามนี้ แล้วก็ผมคิดว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมขอย้ายของไปไว้ในตัวก่อนดีกว่าครับ อ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผมถึงเออสามารถย้ายของได้ทางที่จริงๆอ่ะยานมันไม่ได้จอดอยู่แถวนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าเอ่อใน อี พี ก่อนหน้านี้ครับผมได้ทำการติดตั้งในส่วนของเอ่อตัวนี้ครับ เอ่อนี่ครับ Teleport Receiver ครับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเอ่อแม้ว่ายานคุณจะไม่ได้อยู่ในรัศมีนะครับแต่คุณสามารถโอนถ่ายในส่วนของของเนี่ยได้ในระยะที่ไกลขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคหลังจากนั้นครับเมื่อพร้อมกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำการ activate ในส่วนของประตู Portal ครับแล้วก็ทำการใส่รหัสนะครับเอ่อพิกัดนะครับเหมือนเดิมเลยก็ตรงนี้เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครตามไปไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเหมือนเดิมแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะใส่พิกัดแล้วก็เร่งความเร็วตรงนี้ไปแล้วก็ตัวสุดท้ายเดี๋ยวจะตัดกลับมาอีกทีแล้วก็ไปพอสอยู่เวลาดูกันเองนะครับในกรณีที่ใครอยากจะได้ยานลำนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้ซ้ำตัวเดิมนะครับอีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้พออยู่ดากันเอาเองนะครับถ้ากรณีที่ใครอยากจะตามเส้นทางผมไปนะครับอยากได้ยานลำนี้ก็ตามมาครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเอ่อตามไปเจอกันอีกฝั่งหนึ่งของประตู portal ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะใช่ดวงดาวที่เป็นเป้าหมายหรือเปล่านะครับ เอาละครับมาลุ้นกันครับว่าใช่ไหมใช่ครับอิเป้สิบหกนะครับโอเคแล้วก็มีในส่วนของลูก Communication Station นะครับและอย่าลืมนะครับทำการ ปิดในส่วนของ Network ตัว Multiplayer ด้วยครับ Disable ไปเลยนะครับตรงนี้เพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็ยานของผมอยู่ อ๋ออยู่นู่นครับ ก็ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ ต้องบอกว่าทำไมผมถึงเลือกยานแพงๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอายานแพงๆนะครับไปใช้ได้นะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอาไปใช้เองหรือจะเอาไปขายต่อไปสแคปทิ้งหรืออะไรประมาณนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเราเอายานผุๆพังๆเนี่ยไปแลกกับคนอื่นก็ได้นะครับตรงนี้มันมีบั๊กอยู่ไม่แน่ใจว่าณ patch ล่าสุดเนี่ยมันทำการเอ่อเรียกว่าไงครับ อัปเดตตรงนี้ไปหรือยังหรือแก้ตรงนี้ไปหรือยังนะครับโอเคเอ่อพิกัดตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันมีอยู่สองอันนะครับเอ่อ อันแรกคือบวก หนึ่งจุดห้าแปด ครับแล้วก็ลบ หนึ่งสามหนึ่งจุดสามสอง มาดูที่แกน x ก่อนครับเอ่อแกน x ตรงนี้เหมือน เอ่อทำไมแกน x มันไม่เพิ่มครับสาม สี่ สาม ห้าอันนี้ลบน่าจะเพิ่มนะครับแล้วก็ด้านหลังแกน y เนี่ยน่าจะลดลงครับ เอ่อ ลดไม่แน่ใจว่า ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึง โอเคผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนู้นแน่ๆเลยลบเพิ่มครับ เอ่อตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นพิกัด หนึ่งจุดห้าแปด ครับ แล้วก็ลบ หนึ่งสามหนึ่งจุดสามสอง โอเค จริงๆเนี่ยไม่ต้องหาก็ได้ครับ งั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวผมจะตรงไปดูทั้งสองจุดเลย เพราะว่าจะได้รู้ครับว่าทั้งสองจุดเนี่ยมันมียานแบบเดียวกันไหม หรือมันเป็นบั๊กหรืออะไรยังไงนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่มีจริงเนี่ยมันจะเจอเป็นยานอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ผมลอง test ดูแล้วถ้าเป็นยานประเภทอื่นที่ไม่ใช่ Exotic เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะได้ข้อมูลหรือยานที่ไม่ตรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับ ใช้เวลาไม่นานครับตรงนี้ใช้ในส่วนของ Pulse Engine ไปเลยเอ่อยานปลาหมึกนะครับ ข้อดีเนี่ยผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกับยานแรกนะครับ ตัวแผงหน้าปัดควบคุมเนี่ยต้องบอกว่าดูแล้วแบบกว้างกว้างไกลมากนะครับ พวกพิกัดต่างๆเนี่ยเราสามารถดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องก้มไปดูเหมือนยานลำแรกนะครับที่ที่ผมผมใช้เมื่อใน อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเห็นพิกัดเห็นข้อมูลต่างๆนะครับ ได้อย่างชัดเจนมาก ต้องบอกว่าเป็น wide screen แบบกว้างมากนะครับ จอโค้งด้วย โอเค คิดว่าตรงนี้น่าจะใช่ครับ เป็นพิกัด หนึ่งจุดห้าแปด แล้วก็ลบ หนึ่งสามหนึ่งจุดสามสอง นะครับ ไปดูกันว่าจะมียานที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ยานที่เราต้องการนะครับ เป็นสีส้มฟ้านะครับ โอเค เหมือนจะใช่นะครับ เอ่อ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเคลมยานลำนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งว่ามันจะมียานที่เราต้องการหรือเปล่าครับ เอ่อ ในกรณีนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ยานลำนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่อยากจะใช้ เพราะว่าผมยังถูกใจยานปลาหมึกอยู่ทำยังไงครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปทำการเคลมก่อนนะครับ ปึ้ง โอเค เราก็ไปครับ ยานลำนี้ครับ มาดูก่อน ยานลำนี้มีชื่อว่า Hand of the Lidela นะครับ ก็โอ้ ยี่สิบหก ล้านจริงๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ยานผมอันนี้แค่ สิบสอง ล้านเท่านั้น อันนี้ถ้า ถ้าขายน่าจะรวยครับ โอเค ก็วิธีการนะครับ สมมติว่าผมอยากได้ยานลำนี้นะครับ เราก็ เอ่อ โอ้ เดี๋ยวลอง compare ดูนิดนึงครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับ เอ่อ ราคาช่องเก็บของนู่นนั่นนี่ ยกเว้นพวกความเร็วครับ ต้องบอกว่ายานปลาหมึกผมอะกินห่างครับ จริงๆอะเป็นเพราะว่าผมเอา เอาไปอัปเดต เอ่อ โมดูลสักแป๊บนึงนะ ก็ตรงนี้นะครับ เอ่อ ถ้าเราต้องการนะครับ จริงๆอะต้องการแน่ๆแล้ว ทำการเคลมครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นครับ ทำการเปิดในช่องเก็บของมา เราจะเห็นว่าตอนนี้เราถูกสลับยานไปเป็น Hand of the Ridela นะครับ แต่ว่าผมยังไม่อยากขับยานลำนี้เพราะว่ามันจะต้องซ่อมเยอะครับ ทีนี้ให้เรากลับไปขึ้นยานปลาหมึกครับ โอเค แล้วก็ยานลำนั้นนะครับ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเลย เพราะว่ากรณีที่เรามียานแม่แล้ว เดี๋ยวยานลำที่เราเคลมเรียบร้อยเนี่ย มันจะไปโผล่ในยานแม่ครับ เราก็เดี๋ยวเราจะไปซ่อมไปอะไรยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ โอเค จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตามไปดูอีกจุดหนึ่งแล้วกัน จะอยู่ตรงนู้นนะครับ อยากรู้ว่าเมื่อเราเคลมตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย อีกจุดหนึ่งจะเป็นยานลำเดียวกันไหม หรือจะเปลี่ยนยานหรืออะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจำชื่อก่อนครับ เอา Hand of Lidela นะครับ สำหรับยานลำนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นอีกยานนะครับ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ยังไม่ได้ออกจาก เอ่อ ในส่วนของชั้นบรรยากาศนะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ใช้ Pulse Engine ครับเดี๋ยวไม่ตรงครับ ไม่ตรง ไม่ตรง Pulse Engine นะครับ พุ่งตรงไปเลย วืบ คือจริงๆ ถ้าได้สองลำนี้ต้องบอกว่ายานค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับ ยี่สิบหก ล้าน แต่ว่าไม่แน่ใจว่า อ๋อ เมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดในเว็บ Reddit เนี่ย ผมน่าจะเจอที่ร้อยกว่าล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เออสามารถเอาไปเคม เอา เออเคมแล้วก็เอาไปขายไปแลกกับผู้เล่นคนอื่น เอ็น พี ซี ตัวอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ โอเค น่าจะมาถึงแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่ spawn อ๋อ spawn ขึ้นมาแล้วครับ เหมือนจะเป็น เอ่อ แบบเดียวกันแต่คนละสีนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าน่าจะ เอ่อ คนละชื่อหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปดูสักนิดนึงครับ ยานลำเมื่อกี้ ยี่สิบหก ล้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูยานลำนี้ดูว่าเท่าไหร่ครับ ชื่อเดียวกันครับ ยี่สิบหก อ้าว เท่ากันเลยครับ แค่เปลี่ยนสี อ้าว ไม่ ไม่ ไม่ได้เปลี่ยนสีด้วยครับ สีเดียวกันเลย โอเค เมื่อกี้ทำไมผมเห็นเป็นสีเหลือง ก็โอเคครับ สรุปนะครับ เป็นยานลำเดียวกันนะครับ ก็ตรงนี้ อืม เอายังไงดี เอาไปก็ได้ครับ เดี๋ยวเราเอาไปขายดีกว่า ทำทุนครับ ทำทุน เพราะว่าการขายเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีเทคโนโลยีนะครับ ที่ซ่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ย การขายนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถได้บางทีนะครับ ได้ในส่วนของเอ่อวัตถุดิบเพิ่มนะครับ จากยาลำเก่าที่เรา scrap ทิ้งนะครับ บางทีก็จะได้พวกเอ่อโมดูลต่างๆมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ compare ดูครับ ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เคมไปครับ เท่ากับผมมีอันนี้สองลำแล้วนะครับ เอ่อ ยานปลาหมึกครับ ไป แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนื่องจากว่า อี พี นี้มันอาจจะค่อนข้างสั้นสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ สอนวิธีการที่เราเอ่อไปทำการเอายานไป scrap ขายนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าที่นี่มีในส่วนของ Space Station หรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นคือเรายังไม่ขายตอนนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะขายยานได้นะครับ คือเราอาจจะต้องขับยานลำที่เราขายเนี่ย หรือว่าที่จะขายนะครับ เอาเป็น Outlaw Station ครับ เพราะฉะนั้นเอาได้ได้ครับ ได้ได้ เดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับไปที่ฐานของเราก่อนนะครับ ก็จะมีการวิธีการนิดนึงในการขายในส่วนของยานลำที่เราเคมาแล้วเราไม่อยากจะเอ่อเรียกว่าไงครับ ไม่อยากจะซ่อม อยากจะขายเลย หรืออยากจะ scrap เลยนะครับ ก็มันจะมีวิธีหรือเทคนิคอยู่เล็กน้อยครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมแถมไปให้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขับยานปัจจุบันครับ ยานปลาหมึกเนี่ยกลับไปที่ฐานของเราก่อนนะครับ ก็วิธีการครับพอดีว่านะตอนนี้เนี่ยในระบบดวงดาวตรงนี้มันเป็น Outlaw Station พอดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปใน Outlaw Station นะครับ แล้วก็ใช้ Teleporter นะครับ วาร์ปกลับไปที่ฐานของเรานะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เอ่อปกติแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยในส่วนของ Outlaw Station นะครับเราไม่สามารถใช้ตัวประตู Teleporter นะครับไปยังระบบ Station เอ่อ Space Station ต่างๆได้นะครับ ยกเว้นจะกลับไปที่ฐานของเราอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างครับเนี่ยครับอย่างสมมติว่าในส่วนของ Space Station อื่นเนี่ยเราไม่สามารถไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฐานเราเนี่ยเราไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ไปเจอกันที่ฐานของผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันครับกับเทคนิคในการขายยานที่เราทำการเคมานะครับ เอาละครับ กลับมาที่ฐานของผมเรียบร้อยนะครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับวิธีการครับในตอนนี้นะครับ default ของเรานะครับคือยานปลาหมึกนะครับแล้วก็ต่อไปให้เราทำการเลือก spawn นะครับในตัวยานที่เราต้องการจะขายครับ ก็ให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ select other ship ครับ แล้วก็เป็นในส่วนของเอ่อยานลำลำนี้ละกันที่ผมต้องการจะขายนะครับ Hand of Dela ครับ โอเคมันซ้ำกันสองลำจริงๆด้วย ก็ทำการ spawn มาครับปึ๊บ แล้วก็หลังจากนั้นครับเมื่อมันจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการขึ้นยานไปครับคือซึ่งการขึ้นยานนะครับ มันจะเป็นการสลับในส่วนของยานที่เราใช้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการลงนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปที่ในตัว Starship นะตอนนี้นะครับ จะกลายเป็นในส่วนของ Hand of Ridela นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ ให้เราใช้ในส่วนของประตู Teleporter ครับ ให้วาร์ปไปยังตัว Space Station สักที่หนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตัดไปเลยละกันไปเจอกันที่ Space Station นะครับ เอาละครับ เมื่อมาถึง Space Station แล้วนะครับ ให้เรากระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งยานของผมเนี่ยมาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัว Space Station ก็เป็นยานลำที่ผมต้องการจะขายนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับเพื่อความชัวร์ครับตรงนี้เอ่อก่อนที่จะทำการ scrap ขายนะครับ ให้เราเปิดในส่วนของยานให้ชัวร์ก่อนนะครับ ซึ่งยานลำนี้นะครับจะมีส่วนของ Pulse Engine ครับ มีในส่วนของ Launch Thruster นะครับที่ใช้การได้อยู่ครับที่เหลือเนี่ยก็ใช้การไม่ได้ครับ แล้วก็มีพวกเสียพวกนี้นะครับ โดยที่นะครับก่อนที่เราจะขายนะครับ หนึ่ง เช็คยาน สอง เช็คช่องว่าง ช่องเก็บของต่างๆครับ เพราะว่าบางทีแล้วเราอาจจะขายไม่ได้ เพราะว่าช่องเก็บของเราเนี่ยอาจจะมีน้อยเกินไปนะครับ ตรงนี้ผมสี่ช่องก็เสียวๆอยู่ว่าจะขายไม่ได้ เดี๋ยวผมลองขายดูก่อนละกัน วิธีการขายครับให้เรามายังฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่มีการซื้อพวกอัปเดตต่างๆนะครับ แล้วก็มาทำการคุยในส่วนของ Terminal ตรงนี้นะครับ โอเค สังเกตที่รูปครับ รูปนี้จะเป็นยานลำที่เราต้องการจะ scrap ทิ้งหรือขายทิ้งนะครับ โอเค แล้วก็ดูที่ชื่อครับ ตอนนี้ชื่อของมันคือ Hand of Ridela นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเราทำการเคลมหรือ scrap ทิ้งนะครับ เราจะได้เพียงแค่เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นยานที่เสียครับ สอง ต้องเข้าใจก่อนครับว่าเอ่อเราจะได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นในส่วนของของครับ ก็เดี๋ยวเราทำการเอ่อ scrap เคลมดูนะครับเอ่อ เขาก็ขึ้นเตือนครับว่าคุณแน่ใจนะว่าคุณจะขายเพราะว่ายานลำนี้เนี่ยมันจะถูกทำลายไปเลยนะ อะไรที่มันอยู่ใน cargo นู่นนั่นนี่เนี่ยคุณไปดูเองนะเราไม่รับผิดชอบนะ โอเค ขายไม่ได้ครับ อย่างที่ผม คาดการเลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าของเต็มนั่นเองครับ เพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันจะได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้วก็มันจะได้ของนะครับ มาค่อนข้างจะเยอะ ต้องบอกว่ายิ่งมูลค่าของเครื่องบินเยอะเนี่ยของที่ได้ก็จะยิ่งเยอะด้วยเพราะว่าเราจะต้องเอาของเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับไปขายก็จะได้เงินมาอีกส่วนหนึ่งด้วย ก็ตรงนี้เนี่ยเเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเคลียร์ของสักแป๊บหนึ่งละกันแล้วเดี๋ยวกลับมาทำการขายในส่วนของยานกันต่อก็แล้วกันนะครับ เอาละครับตัดกลับมาตรงนี้ครับก็ไปทำการเก็บของมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พอดีผมไปเปลี่ยนยานมานะครับ ตรงนี้เอ่อปรากฏว่ายานอีกลำนึงครับที่มันไม่มีในส่วนของตัว Pulse Engine แล้วก็เอ่อร้าน Thruster นะครับ เมื่อทำการว้ามาที่นี่อยู่ดีๆมันมี สอง ตัวนี้เฉยเลยครับ ก็เลยคิดว่ามันไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมทำการสลับยานอีกลำหนึ่งเนี่ยแล้วลองเช็คดู ปรากฏว่าจริงๆ สอง อันเนี้ยมันน่าจะพังนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับช่างมัน ก็ตรงนี้นะครับทำการ scrap ทิ้งนะครับ แล้วก็หวังว่ารอบนี้ของน่าจะพอนะครับเอ่อได้ในส่วนของเอ่อเงินนะครับหกล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับ โอเคเราก็เอ่อตรงนี้ครับเขาก็ถามเพื่อความแน่ใจครับว่าต้องการจะเอ่อเคลมใช่ไหมโอเค เรียบร้อยครับแล้วก็เนี่ยครับได้ในส่วนของโมดูลได้นู่นนั่นนี่อะไรพวกเนี้ยเยอะมากนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของของที่เราได้มานะครับ โอเคณตอนนี้นะครับเมื่อเรา scrap ยานทิ้งแล้ว มันจะกลับเป็นยานตรงนี้เนี่ยปกติแล้วมันจะเอ่อไม่แน่ใจว่ามันสุ่ม random มาหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผมทำการขายทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นยานลำแรกที่เราได้มานะครับในกรณีที่เรายังไม่ได้ขายทิ้งนะครับก็จะเป็นยานลำแรกมาประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่เราได้ครับโอ้โหกระจุยกระจายครับต้องบอกว่าโมดูลพวกนี้เอาไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ตัวนี้คือช่องเก็บของครับเอาไปสามารถทำการเพิ่มช่องเก็บของของยานลำอื่นได้นะครับแล้วก็มี Living Glass ครับมี Activate Indium นะครับโอเคแล้วก็พวกนี้เนี่ยเอาไปขายทิ้งครับจะเห็นว่ามีมูลค่าค่อนข้างจะเยอะครับอย่างอันนี้สามล้านนะครับอันนี้ สองหมื่นสอง อันอันนี้ หนึ่งแสน อันนี้ หกแสน อันนี้ล้านหกสองอันซึ่งผมขอตีเป็นกลมๆละกันเมื่อกี้เราได้มาประมาณหกล้านกว่าๆนะครับตรงนี้บวกอีกล้านหนึ่งเป็นเจ็ดล้านตรงนี้อีกสามล้านอ่าอันนี้ต้องบวกสองล้านเลยครับเอ่อเมื่อกี้หก เจ็ด แปด แปดล้านนะครับอันนี้สิบเอ็ดล้านครับอันนี้อีกประมาณสักสามล้าน ก็เป็นเอ่อสักประมาณ สิบสี่ สิบห้า ล้านละประมาณนี้ครับเอ่อสิบห้าล้านกว่าๆสิบหกล้านประมาณนี้ก็เราจะได้มาประมาณนี้เลยนะครับเอ่อมูลค่าที่เราได้เนี่ยก็แม้ว่ามันจะน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าต้องอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเอ่อยานที่มันเสียแล้วก็ถ้า บางทีแล้วเราหามาได้ เราคิดว่าเอ้ยมันเสียเยอะเกินไปซ่อมไม่คุ้มก็ขายทิ้งก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ คือปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะเอายานมาขายเนี่ยเราจะต้องทำการซ่อมยานให้มันสามารถบินได้วิ่งได้นู่นนั่นนี่ได้ครับ คือต้องซ่อมอย่างน้อยสองอย่างก็คือตัว pulse เอ่อไม่ใช่ครับตัวเอ่อ Launch Thruster ครับคือการเอายานขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ pulse engine ในกรณีที่เราต้องการพุ่งนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องทำการเอ่อซ่อมด้วยในกรณีที่เพื่อความชัวร์นะครับก็คือในส่วนของตัวเกราะ barrier ครับ เพราะว่าระหว่างทางเกิดจะพลัดจะผลูเจอพวกโจรสลัดมันดักปล้นเนี่ย อันนี้ถึงข่าวซวยแน่นอนนะครับ ถึงตายเลย โอเค ก็วิธีผมเนี่ยเป็นเทคนิคครับ คือเราไม่จำเป็นต้องซ่อมครับ เราแค่กระโดดไปกระโดดมา เราก็ค่อยเอายานลำที่ต้องการขายเนี่ยมาทำการเคลมหรือทำการ scrap ย่อยทิ้งครับ ประมาณนี้ก็จะได้ของมาตรงนี้เดี๋ยวผมก็เอาไปขายครับ แล้วก็ในส่วนของโมดูลตรงนี้อาจจะทำการเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อจะเอาไปทำการอัพให้ยานลำอื่นรวมไปถึงตัวนี้ครับ Somen อ่า Storage Augmentation นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเพิ่มช่องเก็บของของยานนั่นเองครับ โอเค หวังว่าเทคนิคพวกนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เราก็ยังไงก็แล้วแต่ครับ เหมือนเดิม ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติม ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยเนี่ย คอมเมนต์บอกนะครับ ผมจะได้ทำให้ดูนะครับ โอเคครับ ใน อี พี นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ